เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย เหมือนเราเคยผ่านมาแล้วเป๊ะๆเลย ทั้งๆที่รู้ว่านี่คือครั้งแรก ความรู้สึกที่ทั้งคุ้นเคย แต่ก็เต็มไปด้วยปริศนานี้ เขาเรียกว่าเดจาวูครับ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่กลไกของสมอง หรือว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณจากที่ไหนสักแห่งที่ไกลกว่านั้น ใช่เลยครับ ความรู้สึกแบบนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาที่เหมือนเคยได้ยิน ภาพที่เหมือนเคยได้เห็น หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ มันเหมือนกับมีใครมากดปุ่มย้อนกลับให้เราดูเทปม้วนเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องใหม่ มันทั้งแปลกทั้งน่าฉงน แล้วตกลงความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปกันไกลกว่านี้เนี่ย เรามาทำความเข้าใจคำนี้ให้ตรงกันก่อนดีกว่าว่าคำว่าเดจาวูเนี่ย ในทางนิยามแล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ เดจาวูเนี่ยนะครับเป็นคำจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลตรงตัวเลยว่า เคยเห็นมาแล้ว มันคือความรู้สึกว่า เฮ้ย เหตุการณ์นี้สถานการณ์นี้เราเคยเจอมาแล้วเป๊ะๆเลย ทั้งๆที่ในใจลึกๆ เราก็รู้นะครับว่านี่มันเป็นครั้งแรก มันคือความขัดแย้งกันระหว่างความรู้สึกที่คุ้นเคยแบบสุดๆ กับความจริงที่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าพอมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทางฝั่งวิทยาศาสตร์เขาก็ต้องพยายามหาคำตอบกันอยู่แล้ว เรามาเริ่มกันที่มุมมองแรกกันก่อนเลยครับ มุมมองที่พยายามจะถอดรหัสว่าไอเสียงสะท้อนแปลกๆนี้ มันเกิดขึ้นจากในสมองของเราเองนี่แหละ คือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีทฤษฎีหลักๆ อยู่ประมาณ สี่ ข้อนะครับที่ใช้อธิบายเดจาวู หนึ่งก็คือความคลาดเคลื่อนของความจำ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่า สมองเราดันบันทึกเหตุการณ์ตรงหน้าเป็นความทรงจำไปก่อน ก่อนที่เราจะรับรู้มันด้วยซ้ำมันก็เลยรู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ นี่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนี่นา สองคือการประมวลผลคู่ขนาน คือสมองเรามีหลายส่วนทำงานพร้อมกันใช่ไหมครับ บางทีส่วนหนึ่งอาจจะทำงานช้าไปเสี้ยววินาที มันเลยเหมือนเราเห็นภาพเดิมซ้ำสองรอบ สาม คือความจำแบบโฮโลแกรม คือแค่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างกลิ่นหรือเสียงในปัจจุบันเนี่ย อาจจะไปกระตุ้นความทรงจำเก่าที่คล้ายๆ กันขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัว และสุดท้ายครับ อาจจะเกิดจากความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่สมองส่วนขมับ ซึ่งเป็นส่วนที่ดูแลเรื่องความทรงจำโดยตรงนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยก็คือ ในมุมมองของวิทยาศาสตร์เนี่ยเดจาวูเป็นเหมือน glitch หรือการทำงานที่ผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของระบบประสาทในสมองเราครับ ซึ่งมันซับซ้อนมากๆ แล้วก็เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากังวลอะไรเลย คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นี้ก็ฟังดูมีเหตุผลดีนะครับ แต่คำถามก็คือ แล้วถ้าความรู้สึกนี้มันไม่ได้จบอยู่แค่ในสมองของเราล่ะครับ ถ้ามันเป็นสัญญาณของอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากๆล่ะ เอาละครับ ทีนี้เราจะลองก้าวข้ามขอบเขตของเรื่องสมอง แล้วไปสู่โลกของฟิสิกส์ควอนตัมกันบ้าง โลกที่ตั้งคำถามที่น่าทึ่งมากๆว่า หรือจริงๆ แล้วเดจาวูอาจจะเป็นเหมือนประตู ที่เปิดไปสู่โลกคู่ขนาน หรือจักรวาลคู่ขนาน ที่มีตัวเราอีกคนนึงอาศัยอยู่นะครับ โอ้โห คือมุมมองนี้มันเปลี่ยนภาพไปแบบคนละเรื่องเลยนะครับ จากที่เคยคิดว่าเป็นแค่สมองทำงานผิดพลาดนิดหน่อย กลายเป็นคำถามที่ใหญ่ขึ้นมาทันทีว่า เอ๊ะ หรือว่านี่คือช่วงเวลาที่เราสลับตัวกับตัวเราในอีกมิติหนึ่ง หรืออาจจะเป็นความทรงจำที่มันหลุดลอดมาจากโลกคู่ขนานนั้นกันแน่ แนวคิดนี้อาจจะฟังดูซับซ้อนนะครับ แต่ว่ามันมีคำอุปมาอุปไมยที่ทรงพลังมากๆเลย ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือแนวคิดเรื่องวิทยุแห่งจักรวาล มีนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลชื่อสตีฟ ไวเบิร์กนะครับ เขาเคยให้แนวคิดที่น่าสนใจเอาไว้ว่า ลองนึกภาพตามนะครับว่าจักรวาลคู่ขนานก็เหมือนกับคลื่นวิทยุ คือในห้องห้องหนึ่งเนี่ยมีคลื่นวิทยุอยู่เป็นร้อยเป็นพันคลื่นเลย แต่เครื่องรับวิทยุของเราจะฟังได้แค่สถานีที่เราจูนคลื่นความถี่ให้มันตรงกันเท่านั้นเอง หลักการของมันก็คือแบบนั้นเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยตัวเราทุกคนกำลังสั่นอยู่ในคลื่นความถี่ของจักรวาลของเรา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีจักรวาลอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนเลยครับ ที่กำลังสั่นอยู่ในคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันออกไปรอบๆตัวเรา ซึ่งเราไม่สามารถรับรู้ถึงกันและกันได้ ก็เพราะว่าคลื่นพลังงานของเรามันไม่ตรงกันนั่นเอง
และนี่แหละครับ คือจุดที่มันพีคมากๆ เพราะว่าแนวคิดทางควอนตัมนี้ มันดันมาบรรจบกับคำอธิบายในเชิงจิตวิญญาณพอดีเลยครับ ที่บอกว่าเดจาวูเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเหมือนเสียงกระซิบ หรือข้อความจากตัวตนอีกคนหนึ่งของเรา
ทฤษฎีนี้เขาว่ากันว่าในบางช่วงเวลาที่พิเศษมากๆนะครับ คลื่นพลังงานหรือการสั่นสะเทือนของตัวเราในจักรวาลนี้ มันสามารถที่จะปรับจูนให้ตรงกับคลื่นความถี่ของตัวตนเราในอีกจักรวาลหนึ่ง ได้อย่างพอดีเป๊ะเลยครับ เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นนะครับ ที่คลื่นพลังงานของเราสองคนซ้อนทับกันอย่างสมบูรณ์ นี่จึงอาจจะเป็นคำจำกัดความหมายของเดจาวูเลยก็ได้ครับ ว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดของสมอง แต่เป็นการที่ข้อความหรือความทรงจำจากอีกมิติหนึ่ง มันทะลุเข้ามาถึงเรา เพราะตัวตนของเราในอีกจักรวาลหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์นั้นมาก่อนแล้ว ซึ่งถ้ามองในมุมของคนที่กำลังอยู่บนเส้นทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย เรื่องนี้อาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากๆเลยครับว่า ถ้าเดจาวูคือข้อความจากตัวเราในอีกจักรวาลหนึ่งจริง ๆ เขาคนนั้นกำลังพยายามจะบอกอะไรกับเรากันแน่ครับ อาจจะเป็นการยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วนะ หรืออาจจะเป็นคำเตือนถึงอะไรบางอย่างคำตอบของคำถามนี้อาจจะรออยู่ในประสบการณ์เดจาวูครั้งต่อไปของพวกเราทุกคนก็ได้ครับ